เป็นสาวโรงงานตอนนี้
โดย
สาวโรงงานหยิบผ้าหยิบผ้าบ่ดีแบบ
แม่น หยิบผ้า
อืมแบบผ้าแบบไรน้องแบบเสือบ่หรือเป็นประเภทแบบไร
แม่นแบบเสื้อกีฬาเป็นชุด
อ๋อเป็นชุดทั้งส่งทั้งเสือสิบ่
โดย
ทีแรกเฮาเป็นเฮาสิได้มาตั้งห้านของเฮาเองมื้อหน้ามื้อในมีความรู้เนาะ
อืม
เป็นบ่เจ้าหยิบนะ
เป็น
บ่ได้หยิบมือมันบ่ เคยถึกมืออยู่บ่
บ่เคย
บ่เคยโอ้เก่งกว่าเอื้อยได้นี่เอื้อยนี่งานยังผ่านมาเบิดแต่งานโรงงานนี่บ่กล้า งานแบบว่าตัดยิ้มนี่ข่อยบ่กล้าไอ้ดิ
แม่น มันเค็ม
โอ้เห็น โอ้มื้อนี้น้องสาวบ่ได้เพชรเวียกบ่มื้อนี้เห็นรถจอดเทเลอร์อยู่นี่
ไม่บอก
หืม
เดี๋ยวบุญ
โดย
เห็นบ่
เห็น
โอ้
เห็นเฮาอยู่บ่
เห็นจื่อเจ้า
โอ้ จืออยู่เหรอวะ
ว่า
อืมใส่เสื้อหนังอีกเลย
น้ำมันนอน
มันฮ้อน โอ้ห่มเสื้อแน่โซซีแฟกหลาย
โอ้ย
โหอ๋อสบายดีทั้งน้องสาวโห อืม บ่ได้เวียกบ่ล่ะ
มื้อนี้อะลงใส่บาตรแล้วมาบ่ทัน
โอ้ได้หยุดบ่
แม่น
อ๋อ เพิ่นคิดว่าทางนั้นเพิ่นหยุดหายบ่แม่น
หยุด เพิ่นพักให้แต่สองชั่วโมง แต่ว่าไปใส่บาตรมันช้า เพราะว่าคนหลาย
อ๋อวันนี้มันเป็นวันศีลใหญ่เด้เนาะ
โดย
พอเห็นรถเจ้าจอดอยู่แวะดินน้ำอุทัยก่อนบ่ได้เห็นตะลนเลยเออ งามกว่าเก่าอีกหน้าขาวเป็นแบนมื้อนี้ กินข้าวกินน้ำอยู่บ่คือจอยแฮะ
กินอยู่
ขึ้นได้ปะ
เราก็ไป
ขึ้นบ่ไหวเด้ทางนี้ชูง
แต่เช้าก็บ่
เห็นไหม ใบกันแล้ว
ไหวไหวก้นขึ้นนี่เลย แบ่งเอาว่าน้ำเอื้อยในหุ่นนี่ ฮะ แบ่งเอาอยู่ว่าเอื้อยนี่ อ้าโธ่ แดดหันหนาวสิแดดส่องหน้าคักเป็นยังเนาะ ได้อยู่ได้บ่บ่นี่
แม่น มื้ออื่นก็หยุด เพราะว่าเพิ่นพัก
บุญก็หยุดอืมเห็นไหมเอื้อยนั่นแหละ
วันนี้
จะเชื่อแล้ว
ใส่เสื้อแล้วกัน
อ่า โอ้เป็นเวียอย่างก็โรงงาน เป็นสาวโรงงานตอนนี้
โดย
สาวโรงงานหยิบผ้าหยิบผ้าบ่ดีแบบ
แม่น หยิบผ้า
อืมแบบผ้าแบบไรน้องแบบเสือบ่หรือเป็นประเภทแบบไร
แม่นแบบเสื้อกีฬาเป็นชุด
อ๋อ เป็นชุดทั้งส่งทั้งเสือสิบ่
โดย
ทีแรกเฮาเป็นเฮาสิได้มาตั้ง ห้านของเฮาเองมื้อหน้ามื้อในมีความรู้เนาะ
อืม
เป็นบ่เจ้าหยิบนะ
เป็น
บ่ได้หยิบมือมันบ่ เคยถึกมืออยู่บ่
บ่เคย
บ่เคยโอ้เก่งกว่าเอื้อยได้นี่เอื้อยนี่งานยังผ่านมาเบิดแต่งานโรงงานนี่บ่กล้า งานหน่อยบ่ตัดยิ้มนี่ข่อยบ่กล้าไอ้ดิ
ยัน ยันเข็มบ่
ข่อยย่านเข็ม ย่านเข็มนั่นบรามันว่ามันน่ะมันไวโพด
แม่น
ย่านย่านแฮง อืมกินข้าวกินน้ำกับยังมื้อนี้
งูเงี้ยว
บ่มีหยังเลย ถึงนั้นตอบเลย อืม
งู
โอ้ยน่ากินเนาะจะสิหาหยังเนาะอุทัย
โดย
ไปไปเฮ็ดเวียกสินั่นเพิ่นให้เป็นวีคบ่หรือเป็นเดือน
อ่า เฮ็ดเป็นวีก เพราะว่าเฮ็ดโรงงานคนไทย
โอ้สิบห้ามื้อออกเทื่อนึง
โดย
อ๋อ สิบห้ามื้อออกเทื่อนึงหรือว่าก็โอเคพอได้เติมน้ำมันรถเนาะเติมน้ำมันรถน้ำมันดาเติมชื่อในอยู่ในกิน
แม่น
เดือนเท่าไหร่ก็ละมันตันให้
อ่า เดือนหนึ่งสองล้านปลาย
สองล้านปลาย
โดย
อืม สิบห้ามื้อนี่เพิ่นคิดให้รถ
โดย
เป็นแบบไรแบบเพิ่นเปิดบัญชีให้คือเฮ็ดงานโรงงานมีคอนนี่บ่ค่ะเขามีบัตร ที เอ็ม หยังซี่บ่
แม่นเพิ่นเปิดให้
เพิ่นสิโอนเข้าบัญชีเฮาสิบ่
โดย
โอ้ พอตอนนี้โรงงานนั่นเพิ่นบ่ได้จ่ายคือว่าทุกเมื่อก่อนนี่ได้
ดีนะ แม่น
เมื่อก่อนนี่เพิ่นสิจ่ายเป็นช่องเนาะใส่ซองให้แต่ตอนนี้หั่น เงินเดือนไผออกเนี่ยเพิ่นสิเอาโอนเข้าบัญชีรถ
โดย
อ๋อมีมีบัญชีเลยตอนนี้ มีบัญชีส่วนตัวเลย
เออ
อ่า มีเงินเก็บหลายเว้ย
บ่ หากะเข้า
โอ้งามกว่าเก่าอะไร
ถึงว่าเราบ่บอกคนบอกว่านะ
คุณ ฮะ
ไป
เจ้าบ้านบ่บอก
อ่า
อ๋อ
มันว่า เห็นอยู่อ่ะ
เห็นอยู่ไส
เห็นทางอ่ะ
เห็นบ่ได้
ว่า
โดย มื้อน่ะ อั่น พวมเข้ามา เข้ามาแต่เวียกสวนกันหน่อยหนึ่ง
เออนั่น
เฮา
เอ้าเอา
มากินข้าว
เฮา เฮาคือบ่เห็นเนาะ
บอกจะวนเจ้าว่าแล้วเงินน่ะ
เออ เอาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเวียกกันมาอยู่หันแดอันว่าตอนเที่ยงน่ะมากินข้าวอยู่พี่บ่
โดย กินอยู่พู้นก็ได้ แต่ว่ามื้อนั้นน้องลืม เพราะว่าไปฟ้าวไป
อื
บอกว่าตรงนี้
มอืม
แม่ว่า
เมื่อใดเฮาเริ่มได้ก็เฮามากินอยู่พี่เพิ่นพักให้จักชั่วโมง
เพิ่นพักให้แต่ชั่วโมงเดียว
รู้เนี่ย
ชั่วโมงเที่ยงแล้วก็ตอนบ่ายแม่นได้เข้าเดี๋ยวเดียวกับอันว่าอ้ายของน้องหนิงจังเนาะ
โดย
อยู่โรงงานเดียวกันบ่
โรงงานเดียวกันบ่
แม่น โรงงานเดียวกัน
อ๋อ
โอ้บุญลายกับส่วนลายนี่มีแต่มากินข้าวอยู่เฮือนให้น้องหนิงไปรับ
แม่น
อืม
จนถึงรถตำ
เกิดอุบัติเหตุน่ะ
แม่น
อืม
รถเฉี่ยวกันเนาะ
แม่น
มันถึงรถตำแบบมัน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 แบบมันเกาะกัน
มันก่อกันมันก่อกัน
โรงงานเดียวกัน เพื่อนกันอยู่ปะ
เห็นอยู่หั้นแต่ว่าเห็นแต่ตอนแบบเวลาไปสแกน
อืมไปสแกนบัตร
อยู่คนละห้อง
แม่น
โรงงานคนไทย ดีแล้วเนาะ ตัวเดียวประตูว่าเจ้าสิลงไปไทยบ่
ตอนนั้นว่าสิลง แต่ว่าพ่อโซก็เลยบ่ได้ไป
อื
เฮ็ดเวียกอยู่พี้ก่อน
ม จะไปเฮ็ดเวียกยังล่ะอยู่ไทยนะ
ก็บ่รู้ให้แม่หาให้อยู่
ให้แม่นพูแล้วอันแม่เจ้าหั่นบ่
โดย
อืมอยู่บ้านเฮาก็คือฮู้อันนั้นเนาะพอได้แต่ซื้อแต่ซอยใช้แต่ว่าสินายไล่เป็นเงินเป็นก้อนเป็นหยังนี่บ่ไล่ดี
แม่น
หมอน่ะ
แม่นบ่ พอได้แต่สิได้น่ะค่าคือค่ายาประตูเนาะ
อืม เออ
อืมเราโซ่แฮงบ่ประตูเราที่ผ่านมา
ทำอยู่
แม่น โซแรง
อืม จักเดือน
สองสามเดือน
หมอดู
อืม
อืมสองสามเดือนพอ
อืม
เนาะ โอ้ อืมแต่บทมาแต่เนาะใครว่านี่กินนี่
อืม อืม
อืม
ด้านหน้าแบบนี้แหละช่องหน้านี่ที่หน้าที่เท่าก็อายุเลย
แดดจ้องเลย
อืม
เนาะไทย
อืม
โดย
มันเพ้นเท่าไรก็บ่เคยตุ้ย จอย
หมอแบบนี้ แบบนี้
ฮะ เป็นแบบนี้ตลอด
มันไม่รู้มันรู้
แต่ว่าหน้าตาสดใสก็เก่า
อืม
เมื่อกี้มีช่วงหนึ่ง
แม่น
อืม
หน้าตาน้องชิวลาย อาจจะมีเรื่องเครียดไปจากเทื่อนะบ่
อืม
ตอนนี้อาจจะมีความฮักเดี๋ยวจะ
มันมันแต่งดู
บ่มี
ยังบ่มี
หมอ
อืมก็ถามไม่ดีแบบว่าไอ้ตั้งแต่นั้นมาได้ปีตกมาปีนี้หัน มีบอกคนมาเทวโทรมาก็เกาะก็แกะเจ้า
บ่
อืมดีแล้วน้องเอ๋ยอย่าเฝ้าคิดเด้อเรื่องมีชีวิตคู่
เพราะว่า น้องเลิกเวียกมาน้องก็บ่ได้สนใจ
ไม่ไรเรื่อง
อืม
ท่านไม่เลย
อืม
อืม
ดีแล้ว
อืม
เอาอันหันวิทย์ไปก่อนจักปีแล้วเจ้าครบรอบปีนี้
โอ้
อืม อะฮะนะ
ตอนแม่น
อืม
สิบแปด
สิบแปด โอ้แสดงว่าตอนเขามาพ่อไทยนี่จักปีก็สิบ
สิบแปดปี
สิบสิบสิบหกป่ะ
ห้าสิบสี่สิบหกบ่
สิบหกป่ะ
อืม
ปีนั้นน่ะ
นี่กับเข้าปีที่สองแล้วได้นี่เนาะที่เราที่รู้จักกันมานี่เนาะ
แม่นแม่น
สองปีนี้
แม่น
อืม
สิบแปดปี อืม ได้เห็นงานโรงงานเป็นสาวโรงงานในตอนนี้
อืม
แม่นสำนักงานตัดหยิบ
จากที่มีเงินมีซานเนี่ยเนาะ
อืม
ได้รู้จักทำมาหากินได้ว่าโอเคได้ อืม ประตูแล้วมีง่วงโตคือมีขี่ง่วงเดินเต็มอยู่นี่
เนาะ
เนี่ยทำนะ
นี่ งัวเขาบ่ตุ
งัวเราบอกไทยแล้วงัวเขา
งัว
มั่ว นั่งไง
เต็มอยู่
ได้มีงัวใช่ปะ
อืม อืม
แต่โดนแล้ว
เอ
มั่วจะเมา
งัวดา
อ
คันอยู่
บ่าว
อ
ไง
น้าบ่าวซื้ออยู่
ืม
น้องดูว่าเงินในนะกูนะ
บ้าน
เออเราบอกชื่อไว้
แม่น
อืม
มี
ซื้อคู่
มีจักโตนะ
ทำตรง
มีสามตัวได้ลูกใหม่
มีสามโต
อืม
อืม ตัวหินกับพอดีตากแดดเนาะมีห่มเนาะ
ถ้าแม่นแม่นถ้านั่นอยู่
แต่ว่าช่วงบ่ายๆตอนแรกคุณได้ห่มมันอยู่นี่
อืมมึงวางเดียวทำยัง
เออมันบ่มีบ่ง
ไว้ในตัวเวลาตอนแรกก็มานั่งดิ่นนี่
อืม
โอ้ เพื่อนหัวเอียก็ยังคือเก่าเนาะ
หาเงินมาปลูกออกมานี่มันจังโฮม
อืมผมจะแรง
อืม ตอนแรกมันในแบบว่าห่มต้นหมอกต้นมันต้นนั้นใหญ่มาเนี่ย
อืม อืม
ดีแหละเนาะ
คันร้าน มี ปูมีเข้มเนี่ย มีเชียวข้าวนกไม่ยัง
<laughs>
ไม่ยัง
ว่าบ่ให้เผามี
เออให้ใหญ่อีกก่อน
ให้เศร้าห้าปีพุ่นเ
ว่าไงวะ อืม
ให้ใหญ่อีกก่อนว่ะ
ต็มโสดก่อนเอาสิบแปดนึง
อืม
แม่น
ให้เศร้าห้าหรือว่า
อืม
วันเศร้าปลายเนาะเศร้าขึ้นไป
สาวสาวขึ้นไปยังใครแล้วเนาะ
จะได้ผู้อันนาแบบอดทนให้กันเนาะ
เออ
แม่น
ถ้าว่าอายุน้อยไปซี่นี่น่าจะอดทนให้กันบ่ได้เด้
เว้า
บ่ได้อ่ะ
ผิดใจได้อยากไปรถ
บ่ได้
ว่าพี่เจหน่อยหนึง แหละบ่เผาคิดกระยาวไทยไอ้ตัวนี้
บ่ให้มูกด
ก็คือเราเรา
อืม
บ่ขึ้นบ่จะเอาอย่าง
เออ
อืมบางร้านนี่บ่เอาบ่
เป็นไรมีผู้สาวเลย
บ่เนาะ
เนื้อนะ
บ่บ่ ที่ร้าน
เออ บ่เห็นตั้งแต่หึงเลยก็สูงใหญ่แท้ว่ะน้องนัน
โอ้ย
คือเก่าเพิ่นน้อย
คือก็
เพิ่นเตี้ย
อ่าบ่ได้เห็น่
โธ
บ่ได้เห็นแต่หึงเลย
สูงใหญ่แต่ไหน
บ่
เออ ให้แค่ว่าก่อย
ชิชมกว่าคนเลย
เพิ่นเพิ่น นั่นน่ะสูงเลยเนาะตรงนั้นเนาะ
อืม
แม่น
ไปเรียน
พอดีมันย่างมาผ่านเห็นรถอุทัยอ้าวอุทัยบ่ได้ไปเวียกบ่วะได้เห็นน้องสาวกันบ่ได้เห็นแต่โดนได้เห็นล่าสุดนี่ตั้งแต่ขึ้นเฮือนน้องเมย์
นั่น
แม่น
แม่นบ่เฮือนน้องเมย์เนาะตั้งแต่พุ่นแหละ
แม่น โดย
เออพูดเนี่ยเดี๋ยวพูดน่ะ
แล้วก็บ่ได้เห็นเลยแล้วก็
อืม
น้องเมย์แล้วก็เฮือนน้องหมวยเนาะที่อันเฮ็ดอันวายพักผ่อนแม่นบ่
อืม เออนั่น
โดย
แม่นๆตั้งแต่นั้นแหละบ่ได้เห็นเลย ตอนนั้นก็ให้ทั้งน้องอุทัยเฮ็ดพักผ่อนนั่นในให้ ตอนนี้ก็ยังรับเฮ็ดคือเก่าบ่พักผ่อน
ก็เฮ็ดอยู่ก็เป็นบางช่วง ลางเทื่อ
มีผู้อย่างเห็น
แบบว่าคาเวียกก็
นี่
บ่ได้เฮ็ด
อืม
อ๋อ เฮ็ดก็สำบายได้ใบตองเนาะ
อืม
ตองลาย
งามจ้ะ
ไปลอง
งามๆเนาะไปตองแล้วเนาะ
อืม
แบบ
ช่วงนี้งาม
นี่เด้อ
โอ้
ผมก็ยังยาวคือเก่า
ก็นานไปเลยผมเนี่ย
นั่นแหละ
ตัดน้ำไป
พาไผ
ก็นาน
เจ้าน่าจะพาหลานไปตัดผม
มันเนี่ยเปล่าอ่ะ
โอ้เจ้าจิไปตัดผม
อืม
หัวอุทัย
ในลานพระ
ป้า
โอ้ใช่อันใช่อุทัยพาไป
ไปแล้วอ่ะ
ให้ลูกเจ้า
มีแล้วว่าเงินไปตัดผมนะ
บุ้ยนะ
บ่มี เพิ่นบ่เปิดห้านมื้อนี้วันศีล
มันมีนี่
มีบ่อุทัย
อืม
เออวัดชินก็สิตัดผมบ่มื้อนี้
ของเบอร์
บ่เลือกเนาะ
ฮะบ่เลือก
เบอร์
โอ้บ่เลือกก็อีก
เท่าไหร่ไปตัดผมนะ
เช้าวัน
ถ้าไปพัน
อืม
ปลายเท่าไรปลายมันนะ
เช้าหา
สองห้าโอ้
อ่า
อืม
เบิ่งมีว่าเงินให้เจ้าไปตัดผมนี่
แล้วในเราหน่อยแล้ว
แม่น
บ่ไทยเท่าไรอุทัย
ไอ้เรา
เราก็บ่ได้พาไปตัดแต่โดน
บอก
ก็บ่เกินสามสิบแล้วเนาะ
โอ้ยโอ้น้ำร้านอยู่
เออ เบิ่งเบิ่งเบิ่งก่อนโอ้ทางไปตู้สบายดีเด้อตู้เด้อ
เลย
สบายดี วันนั้นมันไปจะผมไปจะผม
จริงไปตัดผม
เพิ่นไปใส่บาตรบ่ทันมื้อนี้
อื
อืม
ไปจะเคาะพอรู้หนาวอ่ะ
ม
ไอ้ล่ะอ่ะพาไปตู้ไปตัดผมมา
โดย ขอบใจ
โดย ฝากไว้นำอุทัยเด้อฉันใจเฮ็ดเฮีย
อืม
ไป เอานี่ฝากไว้น้องนันมันไปโรงเรียนเด้อ
เดี๋ยวแน่
นี่น้องนันฝากไว้น้องนันไม่ได้เห็นแต่โดนเลย
โดยขอบใจหลายๆบุญ
เออ
โอ้ยให้น้องนันไปโรงเรียนไอ้บุญฝากไว้ให้เนาะ
<laughs>
โดย
วนอยากได้เงินไปบุญมื้อเช้านี่
อยากไปบุญ
อืม
อืม
อีแม่เขาอยากไปบุญอยากไปบุญก็จะไปฮอดมื้อแลงแม่ว่าจะไปโรงเรียนอยู่ลูก
อืม
บุญยัง
เอาจะไปบุญส่ง
มันอยู่เลย
บุญจัง
เฮือ
โอ
เฮือนะอ๋อเตอระวังเด้อ
้ เฮายังไม่ได้เห็นยังไม่ได้ไปแล้วนี่
เราก็ยังบ่ได้ไป
เออ
ให้เขาไปในแม่เขาไปในเอาไปกับมือแรงจะไปกับน้าบ่าวเจ้า
คนหลายแล้วเนาะระวังเลยเนาะ
แม่นทำบ่ไปขี่รถขี่ลาจะรถจักรไประวังเด้อ
คอยว่า
แม่นรถ
น้องเด้อ
โดย
บ่ได้ไปดอกอันนั้นไปแต่แต่
จักสิได้ไปหรือบ่เราก็
สั่ง เวียนเทียนนี่แหละไปอันลอยกระทงเพิ่นว่าสิไปมื้อแรกปืน
แล้วกระทงมื้อไหน
มื้อนี้
มื้ออึมื้อแรงนี่แหละ
อืมนี่ได้มีอยู่บ่อ่างหนึ่งลอยแถวนี้แหละน้องซ่านี่
สิ สิไปลอยลอยพุ่นน่ะบ่
อืม
แม่น
คุณน่ะ
อืม
ไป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 แม่หมอนี่ ไปแม่ไปบุญไปดอนน่ะ
ไปก็บ่ได้หึงดอกลูกเอ้ยไปกับ
ไปนี่มาไป
อืม
โอ้ยเขา
อืม
ไปดินบ่ไปเราอะ
เดียวหนึ่งมาเลย
อืม
ไปดินนี่บ่ไป
คอยว่าท่านเห็นพี่สั่งบ่ลูกคอยว่า
บ่บ่ไหวแล้วไหม
โอ้ยฮ้อนจะตายใจจะขาดว่ะเอ้า
เดี๋ยวดูอยู่มัน
บอกไปเลยบัดนี้
มันนี่ก็เพิ่นจัดมาหลายมื้อได้เราก็ยังบ่ได้ไปเนาะ
อืม อืม
จะไปช่วงกลางเว้นนี่มันฮ้อน
ไปมื้อ ช่วงตอนเว้นนี่บ่ไหวยิ่งเขามีลูกน้อยนี่ป้าตะอุ้มลูกอุ้มเต้าเลย
โอ้ ยบ่ได้ดอกลูกลูกนะใจขาดลูกคอยนี่จังได้
แม่น
ฮ้อนเนาะ
สุเจ้าสิได้อยู่ยังหนุ่มน้อย
ฮ้อน
แม่น
ลูกน้อย
หนุ่มน้อยก็บ่ไหวแล้วฮ้อน
ลูกน้อยก็บ่ไหวได้เนาะ
ต้อง
บ่ได้แล้ว
ไทยเนาะขนาด
ต้อง
คอยได้
ย่างเฮาเองนี่ก็ยังพอแห้งคนหลายแหย่กันนี่
ตอนแลงพู้น ตอนแลง
โดย
อ่า
ก็ไอ้บอกนั่นเจ้ายังไม่คน
อืม
ผมจะมาเนี่ย หอยฟังเนี่ย
อืม
ในหูก็ได้เลยเนี่ย
ได้ยินอยู่
เนี่ย
เออ
แม่นบ่
แม่นแม่นเลย
จะคิดว่าเฮาเป็นเฮาอยู่ใช่บ่
แม่นเนี่ย
แม่นแหละ
จะบุญว่ะมาตรงนี้เลย
เออโอ
บ่เชื่อห้รอกจ้าคุณเบิดใส่เฮาคือ
จำได้
ให้ก็บ้านจะบุญ
มื้อนั้น ให้กูว่าไป
เออเออ
เออน้อง ไปเรียกเจ้าอย่าง
เออแม่นไปเวียกเรา
เนาะ
มาอย่างเยอะแยะว่ะ
เว้ยเอิ้นหยังเด้อ
เออเออเออ
เนาะ
ยังไงอ๋อย่อง
โอ้บ่บ่ได้ออกได้สีเนาะ
บอกแล้วยังคือเก่าเนาะ
อันนี้อันกับข้าวนี่คือหยังค่ะ
อ้าว
ซอขีด
ชอบเอาเลย
โชว์ข้าวขีดหมด
ซอนาขีดมุดบ่
เออมันขึ้น
เออนั่นได้จังว่าเบิ่งคิดเอ้าคิดว่าสีมันลอกอยู่ดอก
มุดมุดขึ้นเด้
บ่บ่
นี่
อืมแต่ว่า
ขึ้น
หมดลายลูกเอ้ย
นั่นบ่ได้ลอกเนาะ
แม่นบ่ลอกแล้ว
ประตูเนี่ยอะไรกิน
สีเท่
อืม
งาม
สียังเข้มมือ
สี บ่ตาย
อืม
แล้วก็ลายเฮ็ดมาหลายหลังก็ลายเฮือนลายสีเฮ้ยพี่น้องเอ้ย
อืม
แม่น
มีเฮือนอุทัยแหละหลังใหญ่แล้วก็มีครบบ่ได้
เออ
เสียแต่อย่างเดียว
ไปได้ว่ามัน
เจาะน้ำบ่ได้
บ่ได้
แม่น
ยังมีครบบ่แล้วแต่ว่าน้ำในยังได้ซื้อคือเก่า
เงินในยาบุญเนาะกับบ้านไม่ไหนมามาหลุดว่ะเห็นอะไรวะหัว
หืม
เขาจ้างนะ
อืม มีคนถามบ่
ไผ
เออไม่
เขาเขาว่าว่าได้ไร
เพราะว่านายาวบุญนันดาวอ่ะ
เออ
ลูก
เขา
เพิ่
ยาว
เขามี
นเพิ่นว่าว่างามบ่
เพิ่นว่างามไม่กี่ได้
มา มามา
งาม
งาม
อืม
ให้บ้างให้แนวอายอ่ะ เออเขาอายเขาอาย
เออ
ให้อาย
พระเจ้าเขาบ้างมึงไง
ใช่ใช่
เขาบ้าง
เจ้าของดิน
เจ้าของดิน อ๋อเจ้าของดินมาเห็นแล้วอาย โอ้
ป้อ
ใหญ่แท้นะ
ถนนใหญ่แท้นะ
โอ้ย
เห็นแต่เสียง
อันนี้แต่เสียง
เนาะ
อืม
ไม่
สิพาประตูไปตัดผมบัดนี้แต่งทรงรอ
บ้องบนแต่ก็ตอนบ่าย
โอ้ตอนบ่ายพ่อจะไปที่เราจะไปตอน
เอ่อโอ้ตัว
มันมัน
นี้นะ
นี้ฮ้อนซ้ำ
กำลังนำ
ตอนนี้ฮ้อน
มัน
ประตูแล้วสิเป็นลมก่อนแบบนี้
มองลง
อ่ะเนาะ
<laughs>
มีแต่ว่ามีหยังหรือว่ามีเวียกมีงานเฮ็ดเรือนในอยู่ในเรือนในซ่านกะถ้าเอ่ยบ่ได้มากะโทรหาอุทัยเอ้ย
อืม
มันก็ว่าบ่ได้น้องที่
คนจะบอกอย่างนี้เนาะ
แม่น
อืมน้องนุ่งปีหน้าปีหน้ามีคู่มีแข้งจัดงานจัด
มีกูนี่
อืม
หยังบ่ได้มาเยี่ยมมายามกะโทรหาแล้วว่ามากินลาบงัวเนาะใหญ่เป็นสาวเลย
โอ้ โอ้ยเนาะ ไปคอยนี่เนาะ
เออเออ
นี่ของ ลุงเจ้าเนาะงานน่ะ
นี่ก็
ทีนี้ยิงของอันนี้ของไอ้คอย
เออกินนี่กินของ
โอ้ถ้ามาไหวคอกินที่กินของถือว่าบ่คือง่ายอุทัย
เออนี่เจ้า
นั่นแหละแม่ว่าว่าอุทัยเจ้าเอา
เออ
บ่เฮิมบ่เฮิม
ผัวแล้วเจ้าก็ฮอดเอื้อยฮอดอ้ายเจ้าได้ขอ
บ่เฮิมนี่
เออ
โว้ยเพิ่นผู้ใดสิเอาเพิ่นว่า
นี่มั้ง
ผมว่าก็ยากก็จะไม่ได้เสียเงิน
เนาะ
เนาะ
แล้ว
แนวไทย
เสียเงินอยู่ดิ
เออ
วันนี้
เออ
วันนี้เนี่ยบ่บุญนี่เขาเอามัน
อืม
พวกใหญ่น่ะ กับภายใน โอ้ย
ก็บ่เสียง
มาเชียง การ
เออ
ยังจำได้อยู่เนาะ
ใจน่ะ
แม่น
ไหน วันนี้
จำได้เบิด
ไม่ค่อยจะมาดิดน้ำเดี๋ยวนี้
ก็
มาได้ห่วง
เพิ่นก็บ่ได้
โอ้
นะ
อยู่แล้วก็
มีบ่
เพิ่นบ่อยู่
ไป
อืม
พระทาง
นั่นแหละเนาะ
เสาร์อาทิตย์เป็นหยุดให้บ่
หยุดแต่อาทิตย์
โอ้วันอาทิตย์นี่คือหยุด
แม่น
แต่วันเสาร์นี่บ่ได้หยุด
อ๋อแต่ว่าเพิ่นไล่เงินให้ปกติ
ได้เงินปกติ
อืมถามเพิ่นในเด้อว่ารับคนงานเพิ่มอยู่บ่เอ้ยสิไปลองเบิ่ง
รับอยู่คุมื้อ
โอ้ยงอ
เพิ่นอยาก
อ่าน
แล้ว
ได้หลาย
หับอยู่ได้เจ้าไปบ่
บ่ได้มีเงินเติมน้ำมันรถข่อยอะ
เออ
บ่ไหวเด้บ่มีเงินเติมน้ำมันรถเมื่อวานนี่ขายข้าวหก
น้อง
เอ
สอบ
อ
ไม่ทำน้อง
บ่ได้เฮ็ดนะแต่ได้ขายข้าวหก
เที่ยวเอาน้อง
ฮะ
เที่ยวเอา
สอบเมื่อวานนี่
โดยเกี่ยวแล้วตัวเอ้ย
โอ้น้อง
หาสิได้ครึ่งหนึงยังเหลือครึ่งหนึงยังบ่สุก
เออ
โดย
เขาเดินเนาะ
แม่น ป้าฉันมีแต่ว่าเฮาสิได้กลับป้าเด้อตู้เอ้ยไปตัดผมเด้อ
เออเข้าใจเขาแล้วในเราเนอะ
โดย
เอออยู่ดี
ว่า
เออ
เด้อไทยเด้อ
แฮงลูกเอ้ยสบายดี
อย่างนี้มันยืน
โดยเนาะ
คน
เออเออ
จังใดก็ฮักแพงคือเก่าเด้อล่ะเด้ออย่าคิดว่าเอื้อยให้อันว่าเอื้อยกับอ้ายนี่เครียดซังแนวไหนบ่ได้บ่เคยเคยคิดดอก
เออ
แบบ
เออนะ
แค่บ่แบบบ่ได้มา
เฮาเฮาแล้วแล้วเนาะเฮาแล้วที่เฮารับแหละ
เพราะว่าเฮือนซานแล้วแล้วเอื้อยก็หน้าที่ชุบเอื้อยก็บ่
แม่นเขาเจ้า
จบแล้วแล้วก็ถ้าได้มาทางนี้ก็สิแวะดิน
อืม
ก็แวะ
น้ำ
อืม
แม่น
แวะดินแวะหัว
เออนะ
ถามวิถีชีวิตของคนเฮาหลังจากที่มีเงินมีชานมีหม่องพักหม่องเช่าแล้วไปเฮ็ดเวียกงานหยังแต่ละ
เออ
แม่น
มื้อแต่ละวันประจำมื้อเนาะ
เออนะ
แม่น
มาเลี้ยงในครอบครัว คือตอนนี้ก็คือฮู้แล้วน้องอุทัยก็เป็นชาวโรงงานยิบผ้า
ตัดหยิบ สายโรงงานตัดหยิบเด้อ
เดือนละสองล้านปลายกับค่ากินค่าอยู่ค่าไร่เฉลี่ยแล้วก็เกือบสิบพ่อเนี่ยเนาะ
มันน่ะ
แม่น
แต่ว่าเติมน้ำมันรถน้ำมันลาไปอีก
อืม
แต่ก็ยังดีนะมันใกล้เนาะก็บ่ได้ไกลเนาะ
แม่น อยู่ตลาดโลกนี่บ่
แม่น แม่น
อืมก็
ก็ยังว่าใครเฮาบ่
อืม
แม่น
ได้นั่งอยู่ซื่อๆนะ
อยู่ใกล้เฮือนใกล้ซานเฮาประมาณนี้
ดีกว่าบ่ได้มีเวียกมีงานหยังเนาะ มันก็ดีเรื่องอาชีพเกิดเป็นนัว บ่ขาดบ่เคินก็โอเคแหละอุทัยเอ้ย
อืม เอาอะไร
แหละดูแลว่าพ่อตู้แม่ตู้ดีๆแล้วนางเด้อ
อืม
ทีนี้แกกันดึงแน่น
เลย
อ๋อดูดูเนี่ยมันเรื่องที่ลงอันนี้น้อยแต่มาละ
อืม
ประตู
นั่นแหละ
เจ้อ
ยังก็รอยังก็
อ๋อนอนตูบนะย่ามันล่มใช่บ่
อัดประตูตก เออ
หรือใด
ล่มนะ
ไปนอนนี่ได้เป็นจังได
เออ
บ่
บ่ได้ย่านหยังบ่
บ่
นอนม่วนคักไปหยัง
เมื่อเราแล้ว
เออ
ตอนนอนตูบแล้วยันตูบโลก
แม่น
เนี่ยบ้าบินไหม
ไปไปท่านกลับป้าก่อนมานี่
เออเออ
เออเออ
เด้อโดยโดยไม่น่ะขอไม่แน่
เออ
เออ
โดยโดยโดย
โดย
แม่แล้วแม่
โดยโดย
โดยโดยโดยป้าป้าเนาะ
โดยโดย
แม่ด้วยนะ
เพื่อนสูงคักได้คนไทยนี่
แม่นเอวเอวเนาะเอวสูง
เนาะ เอว สูงคักประมาณเมตรคุณไปจากนี่เนาะ
เดี๋ยว
แม็ดแม็ดหนึ่ง
เมตรเมตรหนึ่งเลย
เออแม็ดหนึ่ง
สูงเมตรหนึ่ง
อืม
ป้าป้ามื้อหน้ามามาทางนี้สิแวะมาดิดน้ำละตู้เด้อ
เออ เออไม่อยากขอโทษเอาหรอก
ค่อยๆโทรเอาบ่มาก็สิโทรเอาอ่ะนี่นะว่า
โทร บ่บ่ยากหรอกโทรเอาเลยหรอกบ่มากอะ
โอ้กันนี่กันไปเนาะมานี่
เรามีเวียกมีงานสิโทรเอาแล้ววะไป
เออ
เออ
ไป
อากะ
มามานี่โอ้
ไปกะโอเคไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะทางสบุนพอดี เขามาเยี่ยมมายาม พอดีผ่านไปเพื่อนพี่น้องแล้วอันนี้เอิ้นใส่คูเทือเนาะทางประตูเพิ่นทางเฮากับผมมีอย่างไรหรอกพอดีมาเวียกทางนี้เนาะ โดยมาเวียกทางนี้แล้วก็พอดีแวะดิดน้ำทางอุทัยแน่บ่เห็นทางอุทัยแต่โดนเลย ทางน้องสาวเพิ่นก็ตอนนี้มีเวียกมีงานไปเฮ็ดสาวโรงงานเนาะเป็นสาวโรงงานแล้วตอนนี้ยิบผ้าไว้พี่น้องเอ้ย พอได้มาเลี้ยงในครอบครัวหรือว่า เฮาก็ดีมุกดีใจที่ว่าน้องเพิ่นมีอาชีพทำให้ไอมีอาชีพที่ว่าทำมาหากินเนาะ คือว่าชีวิตของเพิ่นก็คือว่าพอเพียงแหละ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะจังไรก็สำหรับคลิปนี้ทางศูนย์ก็จะได้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ทุกๆคลิปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่าสบายดีสวัสดีวัดสุสุสุคนอยู่ดีมีแห้งโดย